สวัสดีเจ้า ตอนนี้นะคะเราก็พาทุกคนมาอยู่กันที่เมืองเดนเวอร์ที่รัฐโคโลราโดนะคะ ประเทศสหรัฐอเมริกา เมืองเดนเวอร์เนี่ยนะคะก็เป็นเมืองที่ใครหลายๆคนเนาะก็ใฝ่ฝันอยากจะมาเที่ยว แล้วก็อยากจะมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ค่ะ แต่ว่าคนในเมืองเดนเวอร์เนี่ยนะคะ อยากจะย้ายออกจากเมืองนี้กันละค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเดินเล่นแล้วก็พูดคุยกันเนาะว่าทำไมเขามีเหตุผลอะไรถึงอยากย้ายออกจากเมืองนี้ แล้วเดี๋ยวเราพาไปเดินดูตรงจุดที่คนเขาชอบมาเที่ยวกัน พร้อมแล้วก็ไปด้วยกันเลยเจ้า เดนเวอร์เนี่ยนะคะก็เปรียบเสมือนเป็นเหมือนจุดมุ่งหมายของคนที่จะมาชื่นชมความงามของเทือกเขาที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศสหรัฐอเมริกาเลยแหละค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่คนที่เป็นชอบแบบเดินป่า hiking เล่นสกี กางเต็นท์หรือว่ากิจกรรม outdoor เนี่ยเขาชอบที่นี่มากๆเลยนะคะ และตอนนี้ที่อยู่ข้างหน้าเราตรงนี้ก็คือ Union Station ค่ะ โอ้โอมองไม่เห็นเดี๋ยวกลับกล้องแบบธรรมดาก่อน นี่ นี่ก็คือ Union Station นะคะ เป็นเหมือนสถานีหัวลำโพงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เป็นจุดฮับรถไฟหลายๆสายอะค่ะ นั่งออกไปนอกเมือง ซึ่งที่นี่นะคะก็จะเป็นเหมือนจุดที่สามารถขึ้นรถไฟอะค่ะไปตามรัฐต่างๆได้ อย่างตอนนั้นเราก็เคยนั่งจากเดนเวอร์เนี่ยนะคะไปที่ลอสแองเจลิสซึ่งตามเส้นทางของรถไฟอะมันสวยมากๆทุกคนมันแบบมันผ่านภูเขามันทะลุภูเขาแล้วสองข้างทางตื่นมาเป็นแบบกลางทะเลทรายอะไรอย่างเงี้ยมันสวยมากๆเลยนะคะ ครั้งหนึ่งในชีวิตอยากให้ลองมานั่งรถไฟ Amtrak ในอเมริกากันดูค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูความใหญ่ของสถานีข้างในกันหน่อยดีกว่าไหมคะว่าข้างในสถานีรถไฟที่นี่มันจะเหมือนบ้านเราไหมมันจะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย ข้างในก็จะเป็นเหมือนแบบว่าร้านอาหารเนาะเป็นเหมือนล็อบบี้ให้คนนั่งรอรถ แล้วก็มีร้านกาแฟ เออแต่ว่าที่นั่งเขาก็เป็นที่นั่งแบบเบาะโซฟาอย่างดีเลยนะคะ เป็นเหมือนแบบว่าล็อบบี้โรงแรมอะไรเงี้ยนะ ดูดูไฟเขาเท่ดีนะทุกคนไฟที่เป็น chandelier ที่อยู่ข้างบนอะนะ แล้วก็ตรงนี้กรอบที่แสงสะท้อนเขาเรียกนะกระจกหน้าต่างอะโหเท่มากเลย นี่มันคลาสสิกอะมันให้กลิ่นอายแบบโบราณโบราณดีนะคะ นี่ก็จะเป็นทางไปขึ้นรถไฟ Amtrak ที่เราบอกเนี่ยแหละค่ะ แต่เดี๋ยวทางมันไปอยู่ทางไหนนะ Thank you.
Yeah, for sure.
นี่ก็เป็นรถไฟ Amtrak อะทุกคน นี่ก็คือสถานีต้นทางนะคะ
ใหญ่เนี่ย
ใหญ่ต้นและปลาย <laughs> เพราะว่านี่คือไปต่อที่ไหนไม่ได้แล้ว ตึกอยู่ตรงนี้ เอ้ย เดี๋ยวนะ พี่ไผ่ อันนี้มันไม่ใช่ Amtrak ค่ะ อันนี้มันคือรถไฟที่นั่งมาจากสนามบิน มันจะมาจบตรงนี้ แล้วตรงนี้เป็น Union Station
อ๋อ
รถไฟ Amtrak จะต้องเข้าจากข้างในอ่ะ คล้ายๆกับที่นิวยอร์กอ่ะ ที่มันจะต้องลงไปข้างล่างอ่ะ เมื่อกี้พาไปผิดทางนิดนึง เมื่อกี้เป็นรถไฟเหมือน subway ที่วิ่งในเมืองอะค่ะ อันนี้เราจะไป Amtrak ของจริงแล้วค่ะ
Okay.
นี่ ไหนดูสิ อ๋อ นี่ไง ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอะ
นี่นี่นี่
ซี โอ นี่นี่ เห็นนะ ซี โอ นี่เราอยู่เดนเวอร์ นี่คือสถานีเดนเวอร์ที่เราอยู่กันนะคะ แล้วคือสามารถนั่งจากเดนเวอร์นะคะ ไปเนี่ย ผ่านเดนเวอร์ ผ่านโคโลราโด ผ่านยูทาห์
อ่ะนี่ถึงแคลิฟอร์เนียไปจบ
ไปจบที่ ไปจบที่ซานฟรานนะคะ
ที่
และจากซานฟรานเนี่ย ปลายสายนะคะ ก็สามารถนั่งลงมาที่ชิคาโกได้ค่ะ ซึ่งเป็นรถไฟที่ยาวมากนะทุกคน อารมณ์ประมาณว่านั่งผ่า นั่งผ่าประเทศเลย เนี่ยเส้นทาง เส้นทาง Amtrak เท่คุ้ม รับรองถ้าเกิดใครว่างงานนะ มานั่งรถไฟเล่นได้ค่ะ
ต้องว่างงานด้วยใช่ไหม
เพราะว่ามันนานไง <laughs> นั่งทีแบบว่าเราไม่ได้จะนั่งยาวๆ คือมันสามารถนั่งแบบไม่พักเลยก็ได้อะค่ะ ก็คือนั่งไปเรื่อยๆ แต่มันก็คงจะไม่สนุกอะไรถ้าเราไม่ออกจากสถานีเลยใช่ไหมคะ มันก็จะมีแบบที่เราซื้อตั๋วแล้วสามารถออกจากสถานีได้กี่ครั้งอะไรเงี้ย เราก็สามารถแวะไปตามเมืองต่างๆ ซึ่งมันก็จะได้ความสนุกไปอีกแบบหนึ่งนะคะ แนะนำค่ะ ทุกคนคะ หลังจากที่ตามหา track ของรถไฟ Amtrak อยู่สักพักหนึ่ง เจอแล้วค่ะ มันอยู่ข้างนอกเหมือนกันนี่แหละ แต่ว่ามันจะขึ้นได้แค่ track สี่และ track ห้า เท่านั้นนะคะ ซึ่ง track อื่นจะไม่ใช่ Amtrak ค่ะ เออ ไม่ได้มานานก็เลยหลงเลยค่ะ นี่ก็คือความยิ่งใหญ่ของสถานีตรงนี้ อ่า ก็คือมีแค่รถไฟสองคันเอง โห อันนี้มันวงกลมตรงนี้เท่ดีนะ คล้ายๆที่เมืองไทยอ่ะ ตรงนั้นน่ะ ที่เรียกว่าสัตว์อะไรนะ พี่ไผ่ตรงนั้นเรียกว่าอะไรนะ ที่มันเป็นอย่างเงี้ย หากคุณเป็นคนที่แบบรักธรรมชาติเนี่ยนะคะ การเดินทางจากเดนเวอร์เนี่ยไปยังเทือกเขา Rocky Mountain National Park เนี่ยนะคะ ก็ใช้เวลาไม่นาน สามารถไปเดินปีนเขา ไปทำกิจกรรมเดินป่าไปชื่นชมธรรมชาติได้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะ สามารถไปขับรถอยู่บนถนนที่เขาเรียกว่าสูงที่สุด แล้วก็สวยที่สุดที่หนึ่งในอเมริกาได้นะคะ ตรงนั้น ทุกคนเมืองเดนเวอร์นี่นะคะก็ขึ้นชื่อเรื่อง เครื่องดื่มพวกเบียร์เนี่ยเขามีเบียร์หลากหลายชนิดมากๆเลยนะ ให้เราได้ลองได้ดื่มกัน เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูร้านเบียร์ตรงนี้ดีกว่า เป็น
เป็นเมืองคราฟต์เบียร์
เออเป็นเมือง
มีโรงเบียร์แบบเป็นร้อยร้อยที่อ่ะ
ใช่เขาเป็นเมืองคราฟต์เบียร์นะคะ มีโรงเบียร์แบบเป็นร้อยร้อยที่เลยอะซึ่งมันจะมีเบียร์เยอะแบบเยอะมาก <laughs> ถ้าใครเป็นสายชอบและก็รักเบียร์นะคะ ต้องห้ามพลาดเดนเวอร์ แล้วคือตอนที่เรา search ดูว่าแบบ beer garden มีที่ไหนบ้างใช่ปะมันขึ้นมาแบบปึ๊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 บเต็มไปหมดเลย นี่ เรามาอันนี้เลยดีกว่า อ่านว่า Wynkoop เหรอ นี่ค่ะ บรรยากาศข้างในร้านนะทุกคน ร้านนี้ก็ใหญ่มากเลยเหมือนกันนะคะ ให้สังเกตจากหัวเบียร์ tap ทุกคนเห็นปะ มันเยอะมากเลยอ่ะ มันมีแบบสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็มีขายทุกอัน แล้วก็อันนี้อีก โอ้โห โอ้มีห้องทำแบบโรงกลั่นเบียร์ในนี้เลยนะคะ คือผลิตตรงนี้แล้วก็ดื่มตรงนี้ขายตรงนี้กันเลยทีเดียว อ๋อเลิศอ่ะ ใหญ่มากเลยนะเนี่ย อันนี้มันหลายถัง เลยนะโหสุดยอด ว้าว มีสองชั้น แต่ด้วยความที่ว่าวันนี้เป็นวันพฤหัสเนาะ คนก็อาจจะแบบไม่ได้เยอะมาก แล้วเวลานี้ก็ยังไม่ใช่เวลาเลิกงาน ร้านมันก็เลยยังดูโล่งๆอยู่ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสี่โมงครึ่งอืมคนยังไม่ดื่ม <laughs> แต่เดี๋ยวเราไปดูคนที่เขาดื่มอยู่หน้าบาร์กันนะคะ ว่าเขาซื้ออะไร เขาเลือกอะไรวันนี้ โอ้โห เบียร์อะไรเนี่ยสีใสจัง เบียร์ เบียร์หรือสไปซ์เนี่ย <laughs> สีโคตรใส ทุกคนเคยเห็นเบียร์สีใสขนาดนี้ไหม เออใสมากเลยนะเออ <laughs> ปกติเบียร์เหลืองอันนี้เบียร์ใสปิ๊ง ราคาเบียร์ที่นี่แก้วละแปดเหรียญนะคะ สิบหกออนซ์ อ่า ทุกแก้วแปดเหรียญ โอเค
A little later.
ข้างหน้าเราเนี่ยนะคะก็คือร้านอาหารค่ะ ซึ่งเป็นทั้งตึกเลยนะทุกคนที่เป็นร้านอาหารอ่ะ คือมันใหญ่มากเลยนะ ถ้าให้เทียบกับร้านอาหารที่นิวยอร์กอ่ะ ร้านอาหารที่นิวยอร์กมัน feel ประมาณแบบห้องแถวอะแล้วก็เป็นนิดนึงอะไรเงี้ย แต่นี่คือเล่นกินพื้นที่ของชั้นหนึ่งทั้งตึกนี้เลย ฝั่งนี้ก็ร้านอาหาร เมื่อกี้ก็โรงเบียร์ ข้างหน้าเราก็เป็นร้านอาหารเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปทางนี้กันดีกว่าค่ะ
Okay.
ที่โคโลราโดนะเราเห็นว่าเขาอะนิยมใช้อันนี้กันในเดนเวอร์ในตัวเมือง นิยมใช้สกูตเตอร์แบบจ่ายตังค์ที่นิวยอร์กมันจะเป็น Citi Bike เนาะเป็นจักรยานแต่ที่นี่ใช้เป็นสกูตเตอร์ค่ะ ก็แล้วแต่ความชอบนะคะ แต่เราว่ามันก็สนุกดีถ้าเกิดจะขี่ชมเมือง แล้วก็ขี่ไปไหนมาไหน เพราะมันจอดตรงไหนก็ได้ ที่ที่ที่เขาอนุญาตให้จอดอะค่ะ อืม ตอนนี้นะคะเราก็กำลังพาทุกคนนะคะไปโฉบที่เมืองเมืองหนึ่งนะคะ ชื่อเมืองออโรราค่ะ ที่โคโลราโดเนี่ยนะคะ ซึ่งเมืองออโรราเนี่ยนะคะ เป็นเมืองที่ได้รับผลกระทบเยอะมากที่สุดเลยนะคะ จากการมาของผู้อพยพค่ะ ซึ่งเมืองนี้นะคะก็เป็นเมืองที่เรียกได้ว่ามีเหตุอาชญากรรมเนี่ยเกิดขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะ
All of them appear to be carrying rifles and handguns, and the video shot earlier this month. One of the men can be seen talking on a cell phone. They all then gather around a door and go in. Another video clip shows men forcing a door open. But what or who they were searching for, not clear.
จากบ้านที่เราเห็นเนี่ยนะคะ ข้างทางค่ะทุกคน มันก็คือบ้านที่เรียกได้ว่าเป็นบ้านที่มีราคาไม่แพงอะค่ะ ก็คือคนที่เขาอพยพเนี่ยก็จะมาอยู่กันแถวนี้ ซึ่งเมื่อปีสองปีที่ผ่านมานี่เองค่ะ ที่แบบผู้อพยพเริ่มเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นเป็น อินเสิร์ต ให้ดูดีกว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมาค่ะ
Coming into Aurora from other cities. A big piece of the language here is about funding. This resolution says the city council will not allocate public funds, services, or staff resources for migrant support. Meanwhile, Denver has asked every department in the city to cut money from their budget while planning for a one hundred eighty million dollar budget for migrants. Danielle Jurinsky is the sponsor of this resolution, and she spoke at the committee meeting a few weeks ago.
จากที่เราขับรถวนดูเนี่ยนะคะ บ้านแถวนี้มันก็ดูโทรมๆอะทุกคน แล้วนี่อะไรเนี่ย เป็นเหมือนเรือเก่าเหรอ หรือว่าอะไรไม่รู้อะ อยู่กลางถนน เออ แล้วก็ดูเงียบๆนะคะ ไม่ค่อยมีคนเดินไปเดินมาอะไรอย่างงี้เท่าไหร่ อืม เอาละค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาพูดถึงเหตุผลที่ทำไมชาวเดนเวอร์เนี่ยเขาถึงอยากจะย้ายออกจากเมืองนี้กันนะคะ คือมันก็จะมีเหตุผลหลักๆเลยนะคะ ก็คือเรื่องของปัญหาผู้อพยพค่ะ ซึ่งเมืองเดนเวอร์เนี่ยนะคะ ก็ประสบกับวิกฤตของปัญหาผู้อพยพเนี่ยหนักมากเลยนะคะ วันหนึ่งเนี่ยนะคะ เขาบอกว่ามีผู้อพยพเนี่ยอพยพมาที่เมืองเดนเวอร์เนี่ยมากกว่า หนึ่งหมื่น คนต่อวันเลยนะคะ ทำให้ทางการรัฐเดนเวอร์เนี่ยจะต้องใช้เงินในการ เอ่อ ดูแลผู้อพยพเนี่ยมากกว่า หกสิบเก้า ล้านเหรียญสหรัฐนะคะ แล้วก็ได้ใช้ทรัพยากรของรัฐไปเยอะมากๆเลยล่ะค่ะ แต่ในเมื่อทางรัฐโคโลราโดเนี่ยนะคะ ใช้เงินไปจำนวนมากขนาดนี้นะคะ แต่ว่าเขาก็ได้เงินคืนมาจากทางรัฐบาลกลางเนี่ยแค่เพียง สามจุดห้า ล้านเท่านั้นเองค่ะ อืมปัญหานี้นะคะก็ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญนะคะ เขาบอกว่ามันเกิดจากการตอบโต้นโยบายผู้อพยพของทางรัฐบาลกลางค่ะ เขาก็ยังเล่าให้ฟังอีกนะคะว่าผู้ว่าการของทางรัฐเท็กซัสเนี่ยนะคะ คือได้มีการส่งผู้อพยพนับแสนคนเนี่ยค่ะ ไปตามหัวเมืองใหญ่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนิวยอร์ก ชิคาโก หรือว่าเดนเวอร์เนี่ยนะคะ เพื่อแสดงความไม่พอใจกับนโยบายของรัฐบาลไบเดนค่ะ